สวัสดีครับแฟนๆ Kick Off ครับ พบกับผมมดโซเดตนะครับ กับ Chang Football Moment นะครับ ก็ติดตามได้ทุกสัปดาห์ทางแฟนเพจของ Kick Off ทาง YouTube Channel ของ Kick Off นะฮะ แล้วก็มีสัญญาณเสียงไปออกที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ ก็เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับ ผมก็ดูแลอยู่ทางเพจของ Kick Off หลังๆมาคอนเทนต์ก็จะเป็นการที่จะเชิญแขกรับเชิญมานะครับ มาพูดถึงคุยถึงโมเมนต์ในชีวิตของนักฟุตบอลต่างๆที่ผ่านมา โอ้หลากหลายคนที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้แขกรับเชิญของผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจมากๆ เป็นถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานในวงการฟุตบอลแล้วนะฮะ กับการประสบความสำเร็จอย่างมากมายในการลงเล่นฟุตบอลอาชีพ แต่ว่าจริงๆชีวิตของเขานี่ก็เริ่มต้นมาได้น่าสนใจมากๆ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลังที่จะสร้างตำนานบทใหม่กับทีมบ้านเกิดด้วย วันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ ยินดีต้อนรับสุเชาว์ นุชนุ่มนะครับ สวัสดีพี่กบด้วยครับ สวัสดีครับพี่กบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ อ่า ผมเปิดมาเจอตอน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
ตอนแรกนี่ผมเห็นหนวดนี่ผมก็สุดยอดเลยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นกำนันแถวนี้ครับ
<laughs>
<laughs> ก็ย้ายจากกำนัน
สบายดีนะพี่ช่วงนี้
ดำอ่าก็สบายดีครับ
ช่วงนี้ สบายดีเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้พักได้ปิดฤดูกาลอยู่ ก็ ก็อยู่ที่บ้านเป็นหลักเนาะพี่
ครับ
พี่กบ
ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ถึง ใช่ไหม ครับ
ไม่อยากออกไปครับ
เออ นะ เดี๋ยวเรื่องของปัจจุบันเดี๋ยวเรามาคุยกันโดยเฉพาะกับทีมเมืองกาญจน์ด้วยนะฮะ แล้วก็ในฤดูกาลต่อไปกับทีสองนี่ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับ
ครับ
ฟุตบอลของสุเชาเนี่ยมันก็มันก็มาตามจังหวะของของเด็กคนหนึ่งถูกไหมพี่กบ แต่ว่าเราจะรู้จักว่าสุเชาว์
ใช่ครับ
นุชนุ่มเนี่ยเคยเป็นนักมวยมาก่อนด้วย ผมผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยได้ยิน แต่ว่าไอ้คำว่านักมวยเนี่ยมันจริงจังขนาดไหนพี่กบเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงจังจนขนาดเป็นนักมวยอาชีพอะครับสมัยก่อนเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นเป็นมวยแอดเนี่ยในรุ่นเด็กๆในน้ำหนักตั้งแต่ยี่สิบโลขึ้นไปยันยันยันประมาณสัก
โอ้โห อ่า
สี่สิบผมไม่แน่ใจนะสี่สิบกว่าเพราะเพราะว่าเอ่อรุ่นรุ่นเนี้ยมันจะขึ้นขึ้นไปก็เป็นเหมือนเหมือนถึงว่าเป็นมวยแอดอะไรเงี้ยผมก็ต่อยเยอะนะครับต่อยชกมาก็ถ้าถ้าจำได้ก็น่าจะร้อยสี่สิบนิดๆอะไรเงี้ยครับครั้ง
อืม ครับ หมายถึงว่าร้อยสี่สิบแมตช์นะนะโอ้โห
ครับ
นี่ต่อยตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่กบเริ่มต่อยแบบจริงจังอ่ะอ๋อก็ตั้งแต่เด็กเลย
แปดขวบ ตอนตอนเริ่มแรกจริงๆเนี่ยเริ่มแรกชกมวยก็คือตอนแปดขวบ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีงานวัดที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า อืม
ตามตามเขาไปไปเที่ยวเฉยๆแล้วเขาไปเปรียบมวยกันก็เลยไปเปรียบมวยเสร็จปุ๊บก็กลับมาซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บก็ไปต่อยกับเขาเลย
ไปดู เออ
<laughs> ไม่ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ คือวันที่ไปเนี่ยกะไม่ได้ไม่ได้กะจะไปต่อยแหละแต่ว่าพอไปเห็นเขาเปรียบมงเปรียบมวยกันก็เลยไปเปรียบด้วย
ครั้งแรกก็มั่วๆ เขา อ่าอ่าครับน้าน้าน้าเขาก็พาไปเปรียบมวยอะไรเงี้ยเหมือนหลอกเราไปอะไรเงี้ยไปกันสามสี่คนที่บ้าน
กลับ <laughs> กลับมาซ้อมกี่วันก่อนไปต่อยพี่พี่กบ
ก็เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนกันนะเออ
อ๋อ
แต่ เออแต่ว่าต่อยไม่เป็นหรอกตอนนั้นเด็กอะเด็กตอนอายุแปดขวบครับยี่สิบโลอะน้ำหนักอะตอนที่ต่อยครั้งแรกอะ
เออ ก็เด็กอะเนาะ อืม <chuckles> เออ
<laughs> จะคิดดูว่าตัวเล็กขนาดไหนแต่ว่าก็
นั่นคือจุดเริ่มต้นแต่ว่า
ต่อย ต้นใช่
แต่ว่าต่อย โอ้โฮ ร้อยสี่สิบ แมตช์นี่มันไม่ ไม่น้อยเลยนะพี่กบ
ใช่ พอเริ่มต่อยมวยเสร็จเนี่ยมันมันมันได้ตังค์ไง
อา
อืมแล้วก็เราเออแล้วเราเองเราก็บ้านเราเองเราก็ไม่ค่อย หาก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราเออเออแต่เราต่อยเนี่ยเรามันได้ตังค์ทีเออสองร้อยสมัยก่อนสองร้อยเยอะนะเอาดีกว่าสามสิบปีที่แล้วตอนสามสิบแปด
อือๆๆครับ อืม โอ้โฮ
ตอนนั้นแปดขวบตอนที่ต่อยครั้งแรกอ่ะพอเริ่มชกมวยไปเรื่อยๆ
สองร้อยอะ
ก็ไปอยู่ค่ายใหญ่ที่ อ่าอำเภอธรรมกาสมัยนั้น
อืม
ชื่อเอ่อสอไทยรุ่งเรืองพอไปสอไทยรุ่งเรืองเสร็จปุ๊บก็สอสกุลพันธ์เขามาเปิดค่ายอยู่ใกล้ๆบ้านผมอยากกลับบ้านพอมาอยู่สอสกุลพันธ์เนี่ยก็เริ่มชกมวยเดินสายไปเรื่อยอะไรเงี้ยต่อยลาดลีก็ไปนครปฐม
อืม
เอ่อนครปฐม เอ่อนนทบุรีอ้อมน้อย
เออ เออโอ้โฮ
เอ่อสระบุรีบุรีรัมย์ ก็ ต่อยไปทั่วครับแต่ว่าเวทีที่ผมต่อยประจำก็คือเวทีบางใหญ่นนทบุรี
อืม
ที่บางบัวทองครับเวทีมวยบางใหญ่ตรงหน้าบิ๊กคิงเลยครับแถวๆนั้น
อืม
ผมก็ไปต่อยประจำแล้วก็ไปได้แชมป์ สามเอ็ดโลที่ ที่เวทีมวยบางใหญ่ซึ่งซึ่งสมัยก่อนเขาก็เหมือน เปรียบเปรียบเทียบเหมือนแชมป์มวย ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะครับไปทั่ว
เดี๋ยว <chuckles>
ก็คือในจังหวัดก็หาหาตัวคู่ชกไม่ได้แล้วจะต้องข้ามจังหวัด
โอ้โฮ ต่อยมวยไทยเนี่ย ถ้าตอนนั้นเนี่ย สไตล์เป็นไงอะ สไตล์ของสุเชาว์ตอนนั้นเป็นไง นักมวย
จริงๆแล้วผมต่อยละต่อยคือคือผมเดินได้ถอยได้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเป็น
อา
ฝีมือก็ได้เดินเดิน เดิน
อืม
เดินหน้าก็ได้อะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อืม มีคลิป
งั้นไม่งั้นสมัยก่อนเนี่ยไม่มันมีตอนที่ชิงแชมป์สามเอ็ดโลแล้วตอนนั้นผมไปออกรายการดันพันดาวแล้วผมไม่ได้เอากลับมาไง
มีคลิปไหมพี่ อืม
คือวันนั้นรู้สึกว่าผมจะเก็บตัวทีมชาติมั้งแล้ว
เออ เออ ๆ
แล้วผม เหมือนเอรายการเอเชียนเกมกลับจากซีเกมนี่แหละแล้วมาเอเชียนเกม
อา
เหมือนกับว่าผมต้องรีบไปออกรายการแล้วก็ต้องรีบกลับไปซ้อมก็เลยไม่ได้เอาของอะไรกลับมาเลยอะไรเงี้ยผมก็ลืมด้วยแหละ
ๆโอ้โฮ ผมก็เลยไปหามาได้น่าจะเป็นหน้าปก อันนี้น่าจะเป็นนักบอลแล้วแหละดูท่าทาง ก็ทำให้เห็นเลยว่าไอ้ที่เขาบอกว่าสุเชาว์เคยเป็นนักมวย นักมวยมาก่อนเนี่ย กบน้องกบน้อยเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่
ครับ
นักมวยธรรมดานะฮะ มวยระดับแชมป์นะครับผม เออเอาดิ
ครับ
แล้ว แล้วแล้วทำไมถึงเลิก
ก็ถ้าแบบ
ทำไมถึงเลิกพี่ พี่กบ
มันพออายุสิบห้าเนี่ยพอเราเริ่ม มันมันต้องเรียนอ่ะมันมันหลายอย่างมันด้วยอาการบาดเจ็บด้วยด้วย
อืม อืม
เอ่อเรื่องเรียนด้วยแล้วเพราะเราต้อง
อืม
เอ่อโยกย้ายจากสมมติว่าผมอยู่อำเภอไทรโยคใช่ไหมแล้วผมไปเรียนในเมืองเนี้ยมันต้องใช้ระยะเดินทางประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบโลหกสิบโลอย่างเงี้ยไปกลับก็ เป็นร้อยโล
อืม
พอเวลาไปกลับอย่างเงี้ยเราเราซ้อมมวยมันก็ซ้อมลำบากอ่ะ
เหนื่อยเนาะอืม
ไม่มีเวลาซ้อมพออะไรเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะตัดสินใจเลิกดีกว่าครับเจ็บบวกกับเจ็บด้วยตอนนั้นกระดูกส้นเท้าร้าวเพราะว่าเราวิ่งเยอะ
อืม ครับ อืม ฟุตบอลมันมายังไงมั่งเนี่ยชีวิตฟุตบอลเนี่ย
นะฮะ จริงๆนะฟุตบอลเนี่ยไอ้ไอ้ตัวผมเองเนี่ย เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราเองก็ก็เล่นได้หมดอ่ะไม่ว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่อย่างอย่างตอนที่ต่อยมวยเนี่ยเป็นนักตะกร้อโรงเรียนนักวอลเลย์โรงเรียน
อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
ก็เล่นคู่ๆมาแต่ว่าเราไม่ได้จริงจังแค่นั้นเองฟุตบอลที่มาเริ่มเล่นจริงๆจังๆ ก็คือตอนที่ไปเรียนเทคนิค
อืม
คือ พอไปเรียนเทคนิคการเนี่ยก็เจอเพื่อนเจอนู่นนี่นั่นก็ชวนกันไปเล่นตอนแรกก็เล่นกันสนุกสนุกพอเพื่อนเห็นเราเตะ
ครับ
ก็ชอบก็ชวนไป เตะบอลเดินสายเริ่มเดินเดินสายตอนอายุ สิบหกสิบห้าสิบหกประมาณนี้
อ่า
ทีนี้พอเดินสายไปเดินสายมาเนี่ย ก็ ก็ได้ไปเจอ ทีมทีมหนึ่งคือทีมช้องเรืองบริการซึ่งเป็นทีมของพ่อเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง เขาก็เลยชวนผมไปอยู่ด้วยคือจุดเปลี่ยนผมก็คือนั่นแหละก็ก็ไปอยู่ช้องเรืองบริการเขาก็ส่งมาองค์การโทรศัพท์ส่งมาคัดนะนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าติดไม่ติด
อืม อืม
แต่พอมามาก็ตอนแรกก็ติดพอรอบสองเราไม่ติด
อืม
ก็กลายเป็นว่า เอ่อโค้ชก๊อกเห็นอะไรไม่รู้ก็เลย เรียกให้ไปติดเป็นชุดเยาวชน
ครับ
ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรา พอไปเล่นเยาวชนเราผลงานปุ๊บปั๊บก็นั่นแหละเล่น ขึ้นมาชุดใหญ่ตอนอายุยี่สิบ แล้วก็ พออายุยี่สิบสองเล่นเล่นทีมอยู่สองปีอายุยี่สิบสองก็ติดทีมชาติ
อืมโอ้
ก็ยาว วันนี้
โอ้โอ้โหมันก็มันก็เร็วมากนะพี่กบถูกไหม จะใช้คำว่าองค์การโทรศัพท์หรือ ที โอ ที เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มๆเลย
นะฮะ ใช่
แล้วก็จะรู้ว่าโค้ชก๊อกพงษ์พันธ์วงสุวรรณนี่ก็คือคนที่ปลูกปั้นมากับมือเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วคิดไหมอ่ะพี่พี่กบหลังจากที่เป็นนักมวย
เอ๊ะ
เล่นฟุตบอลแบบสนุกสนุกแล้วอยู่ดีๆแบบไม่กี่ปีอ่ะถูกไหมพี่ห้าหกปีต่อมากลายเป็นฟุตบอลที่เลี้ยงชีพได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่คิดเลยครับเพราะว่าด้วยสมัยก่อนนักฟุตบอลอาชีพจริงๆเนี่ยเงินเดือนน้อยครับเงินเดือนเต็มที่ก็อยู่ประมาณสักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็อันนี้ก็ถือว่าสุดแล้ว
อืม
ทีเนี้ยไอ้ช่วงผมผมมาโชคดีตรงที่ว่าอยู่ในช่วงอายุที่คาบเกี่ยวระหว่างฟุตบอล
อืม
อาชีพไอ้ยฟุตบอลกึ่งอาอาชีพกับฟุตบอลอาชีพผมเลยเห็น
อ่า ครับ
การเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลไทยมาโดยตลอด
อืม
ทีเนี้ย
อืมอืม
ไอ้ช่วงที่ ที่ผมอยู่ตอนตอนกึ่งอาชีพมันเดือนมันน้อย ใครก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งนักฟุตบอลไทยจะเงินเดือนบางคนเกือบล้านบางคน
อืมอืม
โอ้โหค่าเซ็นทีเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอะไรถามว่าคิดไหมไม่มีใครคิดหรอกแล้วตัวผมเองผมก็ไม่คิดหรอกว่าตัวผมจะก้าวไปสูงสุดขนาดไปติดทีมชาติไปเล่นสโมสรใหญ่ๆได้แชมป์
เออ อืมอืม
ทุกลีกทุกรายการ
อืม
ได้
อืม
มีทุกรายการในระดับสูงสุดมัน
ครับ
มันก็ ก็ไปจนสุดแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า
เนาะ
เออเล่นเล่นเออฝันอยากไปเล่นต่างประเทศก็ได้ไปอินโดอ่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยด้วยตอนนั้นเออ
เออ
เราด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยมันก็มันก็เสียดายน่าจะเกิดช้ากว่านี้หน่อย
อืม อุ้ยแต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะ
แล้วก็ย้ายไป ครับ
มาจริงๆของพี่กบคือดีกรีอะไรก็ไม่มีเลยถูกไหมเป็นเด็กแบบต่างจังหวัดมาเลยอ่ะแล้วก็
ใช่
ได้เซ็นสัญญากับ ที โอ ที อะไรอย่างเงี้ยกับองค์การโทรศัพท์อ่ะถูกไหมถ้าเทียบอ่ะจริงๆถูกไหม
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
เออ
ก็มันมันก็มีนะเอ่อมดคือ มันก็จะมีคำถามจากรวมถึงนักเตะด้วยกัน
อืมอืมอืม
รวมไปถึงแฟนบอลอะไรเงี้ยคือแบบ ยิ่งยิ่งตอนที่ผมไปเล่นบอลอาชีพแรกๆคือ รุ่นพี่เขาก็ยังแบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้มาจากไหนอะไรเงี้ยไม่มี
อืมอืมอืม
ประสบการณ์เล่นนะแต่เราเก็บคำพวกเนี้ยคือเราก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวเราเราโอเคแหละ
อืมอืม
basic ผมอาจจะสู้พี่ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่เรื่องเรื่องใจเรื่องความเป็นนักสู้ผมว่าผมวิ่งสู้ฟัดผมไม่เป็นรองพี่อะไรเงี้ยแล้วผมไม่กลัวไงถึงจะเตะก็เตะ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 ผมได้เตะไปอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เออ ล้มก็ลุกแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรสำหรับนักนักฟุตบอลก็คือ
อืม
มันต้อง เกิดเป็นเกิดเป็นนักกีฬามันมีแค่อย่างเดียวคือ คือมันต้องสู้อ่ะถ้าไม่สู้มันก็แพ้อย่างเดียว
อืม พูดถึงทีมชาติพี่กบชุดแรกนี่ชุดชุดอะไรติดทีมชาติ
ตอนชุดแรกจริงๆอ่ะมันเป็นชุดเตรียมทีมไปเล่นซีเกมแต่ว่าที่ไปเล่นในนามทีมชาติจริงๆอ่ะไปเล่นที่ตุรกีเป็นกีฬามหาลัยโลกซึ่งเขาเอาชุดซีเกมไปเล่นที่
อืม
เอ่อตุรกีที่มหาลัยโลก
อ่า
ชุดนั้นก็โอ้แบบมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นอ่ะอ่าชุดนี้นะครับ
ชุดนี้เลยเหรอเออกำลังจะถามอยู่พอดีเลย
นี่ ครับเนี่ยครับ
ก็คือมันมีรายการ มหาลัยโลกพอดีก็เลยยกชุดนี้ไปเลย
อ่าใช่
กระแสอะไรต่างๆมันเยอะไหมอย่างที่พี่พี่พี่กบเกริ่นเรื่องของเอ้ยมายังไงวะเด็กเส้นหรือเปล่านู่นเนี่ยมันมันมีกระแสตรงนี้เยอะขนาดไหนช่วงนั้น
ก่อนจะไปอ่ะมีครับไอ้นี่มันเด็กเส้นอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ
อืม
เวลาที่เราลงในนามทีมชาติผมเต็มที่ตลอดทุกเกมไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็นั่นคือเป็นสิทธิ์ของของของแฟนบอลเป็นสิทธิ์ของ
อืม อืม
ของคนที่สามารถวิจารณ์เราได้แต่เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเราทำเต็มที่หรือยังแต่ถ้าเราทำไม่เต็มที่เนี่ยมันต้องเสียใจแต่ถ้าเราทำ
อืม
เต็มที่แล้วไม่ต้องไปเสียใจกับสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราถือว่า
อืม
ในช่วงระยะระยะตอนนั้นไม่มีอะไรหรอกว่า ว่าเราจะต้องทำได้แบบตามใจเขาตลอดเพราะมันเป็นช่วงเสี้ยวแค่วินาทีต่อนาที ที่เราจะต้องตัดสินใจในเกมเกมหนึ่งมันมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ครับ
โมเมนต์แต่ละ moment ที่จำได้นี่ก็คงจะประทับใจหมดถูกไหมพี่กบมี moment ไหนประทับใจบ้างทีมชาติกับการเล่นทีมชาติเนี่ย
ก็ตอนตอนที่ประทับใจมากที่สุดคือตอนได้ไปแชมป์ไปได้แชมป์ที่ฟิลิปปินส์ได้แชมป์ซีเกม นั่นแหละคือคือเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ที่รับใช้ทีมชาติแล้วก็ได้เหรียญทองกลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า ครับ
ซึ่งเราเองเราก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเออการการได้แชมป์ซีเกมเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลสำหรับตัวผมมาก
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเราเราได้ได้แชมป์กลับมาบ้านเงี้ยได้เหรียญทองกลับมาอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
ก็มันเป็นเกียรตินะที่เราได้ครั้งหนึ่งเราได้ รับรับใช้ทีมชาติแล้วคว้าเหรียญทองซีเกมมาได้เสียดายคือแชมป์ซูซูกิครับเอ่อหรืออาอาเซียนครับเนี่ยเพราะว่าได้รองแชมป์มาสองปีเป็นเป็นเป็นปีสองปีที่แบบ
อ่า เป็น
น่าเสียดายสุดๆอ่ะคือมันน่าจะได้แชมป์ทั้งสองปี
อืม
ครับ
ก็เป็นยุคที่ที่เราห่างหายความสำเร็จในอาเซียนไปพอดีแต่คราวนี้เนี่ยชีวิตของสุเชาเนี่ยเปลี่ยนไปกับการที่ย้ายไปอยู่ที่บุรีรัมย์ จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่มากว่าเอ้ยจะมีการเทคโอเวอร์ทีมไปที่บุรีรัมย์แล้วก็
ก็ ครับ
จะมีนักเตะกลุ่มไหนไปบ้างไม่ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุเชาตอนนั้นต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ
ปี สองพันเก้า เนี่ยก็เป็นกัปตันของ ที โอ ที แหละแล้วก็
ครับ
เนื้อหอมอ่ะเอาตรงก็ถือว่าเป็นดีกรีทีมชาติเนี่ย วันที่จะต้องรู้ตัวเองว่าจะต้องย้ายไปบุรีรัมย์ตอนนั้นตัดสินใจ
ครับ
ยากมากน้อยขนาดไหนพี่กบ
ไม่ยากเลยครับเพราะว่า
อืม
ตอนนั้น ตอนนั้นอ่า ประธานสโมสรบุรีรัมย์เอ่อท่านเอ่อ นายเนาะนายเนวินเนาะเขาเขาเทคโอเวอร์บุรีรัมย์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์การไฟฟ้าพีเอไป
ครับ อืม
อ่าทีเนี้ยเขาก็ชวนโค้ชก๊อกไปไงแล้วโค้ชก๊อกไปเป็นโค้ชผมก็ตัดสินใจง่ายเลย
อืม ก็ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยอะฮะก็กลุ่มของการไฟฟ้าก็ส่วนหนึ่งถูกไหมครับกลุ่มการไฟฟ้านี่ก็จะมีพวก
ใช่ครับ
พี่อ้นรังสรรค์พี่เปิ้ลอภิเชษฐ์ถูกไหมพวกที่
ครับ
ที่เกาะมาเกาะกลุ่มกันมาจากจากการไฟฟ้าอ่ะอุ้มธีรทรอะไรเหล่านี้แต่ว่าก็จะมีตัวเสริมๆเข้ามาเช่น อ่ะก็จะมีพี่กบมีใคร ศิวรักษ์นี้ถูกไหม
ครับ
ชุดเริ่มต้นอ่ะ
ใช่แชมป์
อ่าแชมป์ศิวรักษ์อะไรเงี้ย
ครับ
คิดไหมว่าจะอยู่เป็นถึงสิบปีเลย
ครับ
<laughs> บุรีรัมย์
เราครับ เมื่อก่อนทำมีอะไรที่ไหนอ่ะโอ้โหมีแต่ป่า
<laughs>
พอเรา
เนาะ
อยู่พอช่วงเวลาแบบโอ้โห พอสองทุ่มเนี่ยซ้อมบอลซ้อมบอลเสร็จประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอาบน้ำเสร็จฝัดฝัดอะไรเสร็จก็ประมาณเกือบทุ่มครึ่งสองทุ่มอะไรเงี้ยไป
อืม
ไปหาของกินแทบไม่มีนะน้อยอ่ะมันน้อยมันไม่มีอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเนาะอืมอืม
มันเมืองเล็กๆไม่เหมือนไม่เหมือนตอนนี้ซึ่งโหหากินอยากกินอะไรก็ง่าย
อืม อืม
อยากกินอะไรก็มี
อืม
ห้างก็มีซึ่งสมัยก่อนมีห้างเดียวคือห้างทวีกิจ
ครับ อืม อ่าอ่า
<laughs> เดินเดินเดินสิบนาทีก็ทั่วแล้ว ก็พูดถึงว่าอยู่ไปอยู่มาแฟนบอลด้วยด้วยสภาพของแฟนบอลด้วยสภาพของของประธานสโมสรเองเขาก็รักดูเราเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเราเป็นคนบุรีรัมย์คนหนึ่ง
อยู่ อืม อืม อืม
ไปตลาดทีหนึ่งก็ผมจะพูดตลอดว่าเวลาผมไปตลาดเนี่ยป้าแม่ค้าอะไรซื้อซื้อหนึ่งแถมสิบอะไรเงี้ยมันไม่ได้แถมหนึ่งครับ
ครับ <laughs>
มันแถม บางทีเรายังเขินยังเรายังเดินหลบหลบอ้อมๆไปอะไรเงี้ยก็เกรงใจเขาเนาะกว่าเขาจะได้กว่ากว่าเขาจะได้แต่ละบาทก็
เกรงใจ เออ ของกินของซื้อของขาย
ใจ
นั่นคือก็ทำให้เห็นว่านี่คือบ้านหลัง
ครับเลย
บ้านหลังที่สองจริงๆนะฮะพี่กบและอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำให้
ครับ
ให้เราก็คงจะจะลืมบุรีรัมย์ไม่ได้อยู่แล้วนั่นก็คือ การไปอยู่ที่นั่นสิบปีกับ ยี่สิบห้าโทฟี่
อ่ายี่ยี่สิบห้าแชมป์ครับสิบปีที่ผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ยผมก็มีคำถามตอนปีแรกๆว่าประธานสโมสรอย่างท่านเนวินชิดชอบเนี่ยเขาจะทำฟุตบอลแบบจริงจังอ่ะเขาจะเอาจริงเหรอ
อืม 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 อืมอืมอืม
มันจะมีคำถามด้วยด้วยการที่เป็นนักการเมืองแล้วเลิกเล่นการเมืองแล้วมันทำทีมฟุตบอลเนี่ยเขา
อืม
เขาจะทำจริงเหรออ่ะมันมีมีคำถามของทุกคนแหละ
ใช่ใช่
หลายๆคนก็ก็ต้องมีเหมือนผมแหละเพราะว่าปีแรกที่เข้าไปทำไปจนดูจนสิบปีจนถึงทุกวันนี้คือเราเห็นหมดแล้วว่าว่าด้วยความตั้งใจของเขาด้วยความ
อืม
ความรัก ใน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 ฟุตบอลของเขาเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาเขารักฟุตบอลจริงๆแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ตอบแทนให้กับคนบุรีรัมย์ถือว่าคนบุรีรัมย์ก็โชคดีที่ที่มีประธานสโมสรอย่าง
อืม
นั่นเนวินที่ชอบนะครับที่ที่ทำทีมฟุตบอล
อืม
เมื่อก่อน จากเมื่อก่อนแฟนบอลดูบอลไม่เป็นจนถึงทุกวันนี้มันกลายเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตของคนบุรีรัมย์ไปแล้ว
อืม อืม
ก็เป็นโชคดีของคนบุรีรัมย์ด้วยครับแล้วก็เป็นโชคดีของผมที่ได้ไปอยู่ทีมบุรีรัมย์แล้วก็คว้าแชมป์
ครับ
ยี่สิบห้าแชมป์เนาะครับ
โอ้โห
แล้วก็ มันก็มันก็ถือว่ามันก็สุดแล้วอะแล้วก็ได้รางวัล เอ็ม วี พี ครบ ครบ
อืม
ทุกรายการแล้วครบทุกรายการแล้วสำหรับ
ครับ
สำหรับในลีกของประเทศ
อื
<laughs> ลีกสูงสุดนะ
ม คุณเนวินนี่ไปสนามซ้อมทุกวันไหมพี่กบ
ครับ ไปทุกวันครับไปทุกวันน้อยมากครับที่เขาจะไม่ไปนอกจากเขา ติดธุระจริงๆหรือว่าไป
ติดภารกิจจริงๆ เออ
ใช่ครับติดภารกิจจริงๆเขาจะไม่ไม่ได้มาดูแต่ เขาจะมาก่อนนักฟุตบอลด้วยซ้ำไป
<laughs>
พอเราไปเนี่ยเราเห็นแล้วเราว่าว่าเขามาแล้วแค่นั้นเองในทุกๆวัน
พูดถึงบุรีรัมย์สุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้วันที่จะต้องรู้ว่าจะต้องแบบ ต้องโบกมือลาต้องไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อตอนนั้นเป็นไงบ้างพี่กบ
อือฮึ ครับ ก็ใจหายนะครับเพราะเราอยู่ตรงนั้นมาปีนะด้วยความผูกพันกับแฟนบอลด้วยความผูกพันความผูกพันกับน้องๆในทีมด้วยหลายๆอย่างที่เราเคยอยู่ตรงนั้นมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะอยู่ดีแล้วเราจะเดินออกมาได้อะไรเงี้ยมันก็
อืม
ถามว่ามันก็มันเป็น จะบอกว่าเป็นวิถีฟุตบอลก็ส่วนหนึ่งแต่ด้วยความรักความผูกพันที่ผมมีให้กับเมืองเอ่อเมืองบุรีรัมย์ก็ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มันก็ทำใจยากอยู่นะ ที่เรา
อืมอืม
จะออกมา
ก็เป็นวิถีฟุตบอลอ่ะเนาะเราก็เข้าใจมันได้นะฮะก็
ครับ
ถือถ้วยจนลูกโตอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะนะฮะเนี่ยรูปเนี่ย
จาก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 ไม่มี คนเล็กจนคนเล็กโตจนนั่นแหละครับที่ที่เห็นเลยครับ
<laughs> ด้วยวิถีของฟุตบอลมันก็กลับมา เริ่มต้นที่ บ้านเกิดโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ ถ้ามันเป็นบทหนังบทละครมันก็จะเป็นอะไรที่ คลาสสิกนะใช้คำว่าคลาสสิกอ่ะ มีมีความคิดสักเสี้ยวหนึ่งไหมว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องได้กลับมาเล่นที่บ้านเกิดสักครั้งหนึ่งกับฟุตบอลอาชีพอะไรเงี้ยมีมีบ้างไหมพี่กบก่อนหน้านี้
ครับ